ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้เราอยู่กันใน Game Yulgang จุติยุทธภพเลือดใหม่กันอีกเช่นเคยนะทุกคนนะ ในวันนี้ของเราผมมีไกด์เล็กๆน้อยๆมาฝากสำหรับท่านผู้ชมเลยก็คือ เทคนิคการดันร้านค้าขึ้นเลเวลสิบหรือก็คือร้านค้าทะเลคามนั่นเองนะที่ทุกคนถามหากันเลยว่าเฮ้ยคุณสุรินทร์มันทำยังไงถึงขึ้นร้านค้าเลเวลสิบได้จริง ๆ แล้วผมเคยทำไกด์พวกเนี่ยมานานมากแล้วทำตั้งแต่ วิธีการแลกเซตความดี หาแต้มความดีทำยังไงให้ขึ้นร้านค้าเลเวลสี่ร้านค้า ขึ้นเลเวลหกเลเวลแปดทำยังไงถึงจะแลกเซตความดีเลเวลหนึ่ง สอง สาม สี่ได้ผมอธิบายมาเยอะมากเลยจริงๆ ในวันนี้ของเราผมจะมาแนะนำเทคนิควิธีการดัน ร้านค้าเลเวลสิบเพื่อรับฉายาสุดเท่นั่นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไง ช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วย เราไปดูหน้าตาร้านค้ากันดีกว่าป่ะทุกคน หลายคนเนี่ยน่าจะอยากได้กันสุดๆ แล้วถูกต้องไหมเพราะมันจะได้ทรัพยากรอะไรเยอะแยะมากเลย มาเรามาดูกันที่ข้ามเซิร์ฟเวอร์แล้วกดมาที่ตรงนี้ได้เลยครับ นี่หน้าตาร้านค้าก็จะเป็นหน้าตารูปแบบนี้ถูกต้องไหมหลายคนบอกเอ้ยคุณสุรินทร์ทำไมหน้านี้ผมไม่เห็นมีเลย ซึ่งจะมีได้ต่อเมื่อคุณอยู่โหมดหรือก็คือ map ที่มันรวมเซิร์ฟเวอร์ ถ้าคุณอยากจะเข้าไปดูคุณดูตรงนี้ได้อ่ะเปิดหน้านี้ได้แล้วก็เลือกไปได้เลยคุณจะลง map ไหนก็ได้ มันจะขึ้นเหมือนกันหมดเลยนั่นเองนะทุกคนเนาะนี่ในหน้านี้ของผมก็คือเลเวลสิบเรียบร้อยแล้ว หลายคนบอกเอ้ยโหตั้งห้าวันเลยนะ เหลือตั้งห้าวันจริง ๆ แล้วอ่ะผมทำเสร็จตั้งแต่ ยี่สิบ วันแรกแล้วแต่ไม่มีเวลาว่างมานั่งทำสักที ตอนนี้ได้เวลานั่งทำให้เรียบร้อยแล้วก็เลยเหลือประมาณ ห้า วันนะทุกคน ซึ่งการได้ร้านค้าเลเวลสิบเนี่ยของดีมากๆนะทุกคนนะไม่ว่าจะเป็น ทรัพยากรต่างๆ หรือแม้แต่การที่จะได้ของทำ quest ต่างๆ หรือแม้แต่อ่าได้บวกลงบวกเลือดด้วยเนาะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าเทคนิคการดันร้านค้าขึ้นเลเวลสิบเราต้องเตรียมอะไรกันบ้างป่ะทุกคนเรากลับมากันอีกแล้วกับเอกสารสุดน่ารักที่ทุกคนชอบกันจริงๆ ผมบอกเลยว่า ผมลดเรื่องสีฟุ้งฟิ้งไปเยอะมาก เพราะว่ามีหลายคนเนี่ยบางคนเป็นตาบอดสีมองไม่รู้เรื่องอ่านไม่รู้เรื่องยังไงขออภัยด้วย เพราะงั้นก็เลยจะทำให้เป็นภาพขาวดำเท่าที่จะเป็นไปได้แล้วกัน เรามาดูกันครับ เทคนิคทำร้านค้าทะเลข้ามขั้นที่สิบทำไม่ยากอย่างที่คิดใช้เวลาประมาณ สิบแปดถึงยี่สิบสอง วันแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์ทำไงผมถึงต้องบอกว่าแล้วแต่เซิร์ฟเวอร์เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับ quest ด้วยนั่นเองนะทุกคนเพราะว่า มันจะมีในส่วนของ quest เลื่อนขั้น หรือคือ quest ใหญ่สุดก็คือผู้เล่นเลเวลเก้าถึงสิบคน อ่า อันนี้แหละที่เป็นปัญหา เพราะว่ามันจะขึ้นอยู่กับของแต่ละผู้เล่นเลยว่า แต่ละเซิร์ฟเนี่ยใครดันขึ้นเลเวลเก้าได้เร็วเท่านั้นเนาะทุกคนเนาะ บางคนแบบโหเหลือ ห้า วันสุดท้ายเลเวลเก้ายังไม่ขึ้นเลย อันนี้ก็จะลำบากนิดนึง แต่ถ้ามันได้ถึงเนี่ยบอกเลยว่าของโคตรดีมากๆ เพราะ อี พี ที่ได้เนี่ยโคตรที่จะเดือดเลยจริงๆ คะแนนสูงสุดของร้านค้าคือ หนึ่งแสนคะแนนนะทุกคนเนาะ ถ้ามากกว่านี้มันคือ หนึ่งล้านแล้วคงไม่มีใครผิดปกติไปทำถึง หนึ่งล้านหรอกนะทุกคน ของที่พวกคุณจะต้องเตรียมมีอะไรกันบ้างก็ของที่ต้องเตรียมมีทั้งหมด สาม อย่าง หนึ่ง กุญแจ สอง หินทราย และ สาม ยามังกร อันนี้จำเป็นมากนะ สาม สิ่งนี้ค่อนข้างจำเป็นมากๆสำหรับการที่จะดันร้านค้าขึ้นเลเวลสิบนะทุกคน หลายคนอาจจะบอกเอ้ยแล้วถ้าเกิดผมไม่เติมผมสามารถทำได้ไหมก็สามารถทำได้ถ้าคุณหาทรัพยากร สอง ชิ้นนี้ได้ แต่จะต้องใช้ในปริมาณค่อนข้างมากนิดนึง อาจจะต้องใช้อย่างน้อยกุญแจ หกสิบ ดอกเลยถึงจะมีโอกาสที่จะดันถึงร้านค้าเลเวลสิบได้แล้วทุกคน สิ่งที่ไม่ควรพลาดเลยคืออะไร สิ่งที่ไม่ควรพลาดคือ quest รายวัน คุณต้องทำ quest ให้ครบทั้งหมด สามารถยกเว้น quest ที่เสียเงินได้ หากของที่เตรียมไว้มีครบถ้วน ของจะต้องเตรียมไว้ในระดับหนึ่งนะทุกคนนะ ถ้าหากไม่อยากจะเสียเงินแบบบริจาคหยวนเปาหนึ่งร้อยหรือซื้อเซ็ตของขวัญจำกัดหนึ่งครั้งครั้งละสามร้อยหยวนเปาอะไรพวกนี้ คุณก็ต้องพิจารณาเอานะทุกคนเนาะ ถ้าเกิดคุณจะไม่อยากจะจ่ายเงิน ต้องเตรียมของเยอะมากแค่ไหน ผมบอกเลยให้ว่านิยามว่ากุญแจเตรียมไว้ก่อนเลย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอก หินทราย หนึ่งร้อยห้าสิบถึงสองร้อย เม็ด ยามังกร สิบ เม็ด เพราะคุณจะต้องกดหรือกินเข้าไปเนี่ยอย่างน้อย สิบ วัน อันนี้ต้องพิจารณาเอานะว่า คุณจะใช้ตอนไหนอะไรยังไงจริงๆ แล้วผมแนะนำให้ไม่ยากเลย ใช้ตอนที่ ตัวคุณจะส่ง quest อันนี้ครับ ก็คือ quest เลื่อนขั้นคะแนน quest คะแนนยศไม่จำเป็นต้องไปใช้มันก็ได้ เพราะว่า quest เลื่อนขั้นคะแนนเนี่ยค่อนข้างจำเป็น แต่มันจะมี quest หนึ่งก็คือ ให้คุณกินยาครบมังกรแล้วส่ง quest อย่างน้อย ห้าสิบ quest อันนั้นนะต้องกิน คุณต้องกินอย่างน้อยประมาณ ห้าหรือ หก วัน แล้วมันจะเหลือประมาณ สี่ เม็ดหรือ ห้า เม็ดใช่ไหม ก็เก็บเอาไว้มาใช้ตอน quest เลื่อนขั้นคะแนนก็ได้เช่นกัน เพราะว่าของรางวัลที่ได้มันจะเป็น สอง เท่า และ อี พี ที่ได้มันจะค่อนข้างคุ้มค่ามากๆ โดยประมาณแต่ตามจริงเพียงกุญแจ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอกก็เหลือๆแล้วนะทุกคนเนาะ กุญแจทองและหินทรายหาได้จากไหนล่ะ ซึ่งหาไม่ยากเลยครับ หาได้จากการตีบอสทะเลข้าม เห็นไหมตีบอสทะเลข้ามเปลี่ยน สี่ถึงเก้า คุณจะไปตีตัวไหนก็ได้ ขอแค่กุญแจกับหินทราย drop โดยบอสอ่ะมันจะโอกาส drop กุญแจเนี่ยโอกาสออก ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วกันใช้คำนี้ หินทรายโอกาสออกก็ ห้าสิบ ห้าสิบ เหมือนกัน ส่วนมากถ้าไม่ได้กุญแจจะได้หินทราย แต่ถ้าเกิดได้กุญแจหินทรายจะไม่ค่อย drop นะทุกคนแล้วก็ไปลุ้นหวยเอานิดนึง แต่ของที่ดีที่สุดคือกุญแจนะทุกคน เน้นที่บอสทะเลข้ามอย่างเดียวเลยโอกาสได้ของคุ้มที่สุด หลายคนบอกเอ้ยแต่หินทรายพวกตัว elite ตัวตัว elite พวกอ่าสี่สิบแต้มมันก็ได้เหมือนกันนี่ใช่ครับ แต่มันไม่ได้กุญแจไง ซึ่งถ้าตีบอสคุณมีโอกาสได้กุญแจด้วยได้หินทรายด้วยมันก็ค่อนข้างที่จะคุ้มค่ากว่านะทุกคน โดยในหนึ่งวันสามารถตีบอสได้สองตัว แต่ถ้าหากคุณอัพแต้ม skill อาจจะตีได้วันหนึ่งถึงสามตัวเลยก็ได้ หลายคนบอกโหมันก็ยากเกินไปไหมอ่ะบอสทะเลข้ามมันก็ไม่ใช่ของที่หาได้ขนาดนั้น จริงๆไม่จำเป็นต้องไปรีบ คุณทำเดือนนี้ไม่ได้ คุณก็ไปทำเดือนหน้า เดือนหน้าไม่ได้ คุณก็ดองไปทำอีกเดือนหนึ่งขอให้กุญแจคุณมีอย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอก หรือเป็นไม่ได้เก็บไว้ สามสิบ ดอกเลย เอาแบบ safe ๆเลย ผมว่าคุ้มค่าที่สุดนะทุกคน เรามาดูกันในจุดแลกของกันบ้างดีกว่าทุกคน เราแลกของเราจะเอากุญแจไปแลกทำไม จริงๆแล้วกุญแจเราต้องเอาไปแลกของ เพราะว่ามันจะได้ อี พี หนึ่งกล่องหนึ่งกล่องหกร้อยแต้ม อ่าหนึ่งกล่องหกร้อยแต้ม ถ้าเรามีทั้งหมด สามสิบ ดอกคูณก็คูณไปครับ สามสิบคูณหกร้อย หกร้อยคูณสามสิบ มันก็จะได้แต้มเป็นหมื่นถูกต้องไหมหมื่นสองหมื่นในการที่จะมาดันร้านค้าได้ด้วยนั่นเอง โดย เอ็น พี ซี จะอยู่ตรงมุมขวาล่างนี้มีรูปไอคอนสีแดงนะทุกคน โดยมันจะเขียนไว้เลยครับ มังกรมองขึ้นเปลี่ยนหกเปลี่ยนเจ็ดเปลี่ยนแปดมันจะเป็นอันนี้เนาะ คุณอยากได้ของอันไหนคุณก็ไปเปลี่ยนอันนั้น อย่างเปลี่ยนหกเปลี่ยนเจ็ดเปลี่ยนแปดแต่ผมแนะนำว่าถ้าคุณจะไปแลกของแนะนำให้ไปเปลี่ยนที่คุณเข้าได้ เปลี่ยนที่คุณเข้าได้คืออะไร เปลี่ยนที่คุณเข้าได้สูงที่สุด สมมุติว่าคุณเข้าเปลี่ยนเก้าได้ คุณไปแลกกล่องที่เปลี่ยนเก้าเพราะวัตถุดิบของที่จะได้มันดีและเยอะกว่า และ อี พี ที่ได้มันจะสูงกว่าด้วยนั่นเองนะทุกคน สมมุติว่าเปลี่ยนแปดได้ อี พี หกร้อย เปลี่ยนเก้าอาจจะได้ อี พี ประมาณแปดร้อย มันค่อนข้างที่จะดีกว่ามากๆนะทุกคนเนาะ โดยของเปลี่ยนเจ็ดเปลี่ยนแปดเปลี่ยนเก้ามีความแตกต่างกันไหม เปลี่ยนเจ็ดเปลี่ยนแปดเปลี่ยนเก้าของไม่ได้มีความแตกต่างกันเลย แต่แตกต่างกันเพียงแค่เซตความดี หลังจากนั้นก็จะสูงสุดอยู่ที่เซตความดีสามและนั่นเองนะทุกคนเนาะ เพราะงั้นไกด์ในงวดนี้เหมาะสำหรับผู้เล่นตั้งแต่เปลี่ยนเจ็ด แปด เก้าขึ้นไป เออ อย่างน้อยเปลี่ยนเจ็ดขึ้นไปเนี่ยของจะค่อนข้างพอดีพอดีเลย แต่ถ้าอยากให้แบบ safe สุดและหาของได้ไม่ต้องเยอะเนี่ย เปลี่ยนแปดกำลังดี ผมใช้คำนี้ละกันเนาะ เพราะงั้นจะแลกอะไรตัดสินใจดีๆ ไม่ใช่เอ้ยโหทำตามที่คุณสุรินทร์แนะนำเลยทำไมแต้มถึงไม่ถึง แต่ไปแลกเปลี่ยนสีแม่งทุกวันเลย โอ้โหบอกเลยว่าไม้เรียวฟาดขาขาหลุดเลยนะ เรามาดูกันซะหน่อยดีกว่าไหมว่าวิธีการไปแลกของไปยังไงปะทุกคน เดี๋ยวผมกดเข้านี่ทะเลข้ามแล้วผมเลือกไปที่เปลี่ยนแปดเพราะว่าเปลี่ยนแปดของผมไปได้ไกลที่สุดนั่นเองและของแลกดีที่สุดนี่โอเค ตอนนี้ผมก็อยู่ที่เปลี่ยนแปดแล้วผมก็จะวิ่งมาตรงนี้ได้เลยเห็นไหม เอ็น พี ซี ก็จะอยู่ตรงนี้นี่มุมขวาล่างมีไอคอนที่อยู่ตรงนี้เนาะไม่ว่าจะเกิดด้านล่างหรือด้านบน เอ็น พี ซี จะอยู่ที่จุดเดียวเท่านั้นคุณก็วิ่งมาได้เลยครับ โอเค ตอนนี้เราก็ถึงแล้วนั่นเองนะทุกคน หากเราอยู่ที่เปลี่ยนแปดใช่ไหม เอ็น พี ซี มันจะเขียนเลยครับ ทะเลมองขึ้นเปลี่ยนแปดถ้าคุณอยู่เปลี่ยนเก้ามันจะเขียนเปลี่ยนเก้าอยู่เปลี่ยนสี่เปลี่ยนเปลี่ยนสี่อะไรพวกนี้นะทุกคนเนาะ จะแลกของอะไรก็ระวังให้ดีด้วย โดยสิ่งที่คุณต้องเตรียมก็อย่างที่ผมบอกก็จะมีกุญแจกับหินทรายใช่ไหม แต่ในตัวของผมเองตอนนี้ไม่มีตัวอย่างให้พวกคุณได้ดูแล้ว เพราะว่าผมทำขึ้นไปเรียบร้อยแล้วทำให้ไม่สามารถที่จะมีวัตถุดิบมาแลกของให้พวกคุณได้ดูได้เนาะ แต่เห็นไหมถ้าเกิดเลือกไป ผมอยากจะแนะนำให้คุณเลือกถ้าเกิดคุณกดเลือกมังกรสามดาวมันจะใช้กุญแจนี่เห็นไหมเป็นกุญแจทั้งหมดเลยหนึ่งวันแรกได้สองดอกให้คุณเตรียมไว้อย่างน้อย ยี่สิบถึงยี่สิบห้า ดอกเนี่ยค่อนข้างคุ้มค่าเลยก็แลกไปประมาณสิบวันแล้วก็อันนี้ครับหินทรายให้แลกแค่ส่วนอันนี้เท่านั้นนะอันที่ใช้ทีละเก้าเพราะว่าถ้าหากคุณแลกโดยใช้หนึ่งดาวถูกต้องไหมมันใช้หินทรายเหมือนกันแต่วัตถุดิบที่ได้มันจะง่อยและหิน อี พี ที่ได้มันก็จะน้อยด้วยไม่ค่อยคุ้มค่าเพราะงั้นให้แนะนำว่าให้แลกโดยการใช้อันนี้ไปเลยจะค่อนข้างคุ้มกว่าเพราะว่ามันจะได้พวกขนนกอะไรด้วยเยอะมากๆจริงๆนะทุกคนแล้วหลายคนบอกเอ้ยแล้วทำแบบนี้ quest ผมต้องเหมาหมดแค่ไหนล่ะ quest จริงๆอ่ะคุณสามารถเหมาให้หมดเท่าที่เป็นไปได้และยกเว้น quest เอาไว้เพียงแค่หนึ่ง quest ก็ได้เช่นกันก็คือ quest ที่ใช้เงินซื้อนี่เห็นไหมหนึ่ง สอง สามผมไม่ได้ทำ quest ที่ใช้เงินซื้อเนาะแต่จะใช้ในการบริจาคหยวนเปาไปนิดหน่อยไม่นิดหน่อยหรอกประมาณยี่สิบวันก็ประมาณ สองพัน หยวนเปานะทุกคนนะเพราะว่าตัวผมเองไม่มีกุญแจเยอะขนาดนั้นผมมีกุญแจอยู่ประมาณ สิบสอง ดอกเพราะงั้นผมเลยต้องยอมจ่ายไปอีก สองพัน หยวนเปาหลายคนบอก สองพัน หยวนเปามันได้แต้มขนาดนี้เลยเหรอจริงๆแล้วแต้มมันได้จากการบริจาคด้วยเหรียญรูด้วยเห็นไหมมันจะได้คะแนนยศบวกสิบสองด้วยนั่นเองเพราะงั้นก็ต้องใช้เหรียญรูเข้าไปในช่วยด้วยในระดับหนึ่งเห็นไหมของก็จะเป็นประมาณนี้ส่วนบอสโกลาหลตรงนี้ถ้าใครบอกโอ้โหมันลำบากมากเลยตีไม่ได้ทำยังไงดีสามารถเลือกที่จะมาตีในบอสไผ่ได้บอสไผ่ทุกตัวเป็นบอส quest หมดเหมือนกันนั่นเองนะทุกคนอย่างที่ผมรีวิวให้ไปแล้วนะทุกคน quest เนี่ยเห็นไหมไล่ได้เลยเห็นไหมส่ง quest ส่งอะไรพวกเนี่ยถ้าคุณไม่รู้ว่าคุณจะใช้ยาคบเพลิงเมื่อไหร่ดีพยายามทำอย่างน้อยห้าเม็ดแรกห้าเม็ดแรกคุณตรงนี้ครับทำ quest นี้เพราะว่าหนึ่ง quest สูงสุดที่มันทำครบทั้งหมดคือเจ็ด quest ใช่ไหมก็น่าจะรวมๆแล้วน่าจะประมาณสักห้าวันห้าวันก็น่าจะได้ถึงเจ็ดน่าจะถึงประมาณห้าสิบ quest พอดีโดยกดใช้ทั้งหมดห้าเม็ดแล้วเหลือห้าเม็ดที่เหลือใช่ไหมก็มาตัดสินใจกดเอารายวันแล้วก็ส่ง quest พวกนี้เนาะมันจะได้แต้มคุ้มมากและคุ้มที่สุดเลยก็คือ quest อันนี้ครับนี่ ผู้เล่นสิบคนมียศขั้นเก้าเห็นไหมไอ้ quest อันนี้ดีมากนะตอนแรกผมคิดว่ามันได้ อี พี แค่ ห้าพัน เพราะมันจะตัดลงมาหนึ่งหน่วยใช่ไหมแต่พอใช้แต้มปั๊บสองเท่าทันทีมันจะได้ อี พี มาประมาณ หมื่น อันนี้ดีมากๆนะทุกคนเพราะงั้นจะใช้ยาคบเพลิงก็ตัดสินใจเอาเนาะสิ่งที่ได้จากร้านค้าขั้นที่สิบมีอะไรบ้างสิ่งที่ได้จากร้านค้าขั้นสิบก็คือของรางวัลหรือคือของรายวันเยอะมากเนี่ยผมได้เหรียญขอบเขตวันละ หมื่นห้าพัน เพื่อที่จะมาทำเกี่ยวกับแดนเทพมุกมังกรเซตความดีหรือแม้แต่อะไรต่างๆที่ใช้เหรียญขอบเขตของตีบวกมหาศาลมากอันนี้จะได้ตามเลเวลเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบเบ็ดเสร็จรวมกันน่าจะอยู่ประมาณสองหรือ สามพัน ได้เลยถือว่าได้เยอะมากๆและก็ปลดร้านค้าขั้นที่สี่ได้ตั้งแต่เลเวลแปดหากร้านค้าของคุณอยู่ที่เลเวลแปดคุณจะปลดร้านค้าเซตความดี หนึ่ง สอง สาม สี่ ได้เลยและหากคุณปลดร้านค้าจนถึงเลเวลสิบหรือคือร้านทะเลข้ามเลเวลสิบคุณจะได้ฉายาสุดเท่ของร้านค้าแต่ละเลเวลโดยได้ตั้งแต่เลเวลสอง เจ็ด และสิบเนาะเลเวลสิบจะเป็นสีแดงเนาะผมไล่ลำดับไว้ให้เลยจริงๆตามเลเวลแบบชัวร์ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้แต่ ถ้าจำไม่ผิดอะไออันกลางสีเหลืองเนี่ยได้ตอนเลเวลเจ็ดเลเวลหกแม่งไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันทำไมงงเหมือนกัน แต่ได้ตอนเลเวลเจ็ดและเลเวลสิบเนาะโดยราชันทะลุภพหรือคือฉายาสีแดงเนี่ยเหมาะสำหรับการเก็บเลเวลมากเพราะว่ามันทำ damage ต่อมอน elite เพิ่มขึ้น สามสี่ร้อย ถือว่าได้เยอะมากๆ ถ้าเทียบเท่ากับฉายาอันอื่น แล้วบางทีมันเพิ่ม damage มันเพียงแค่แปดสิบ เก้าสิบ แต่ของสีแดงนี้เพิ่มดีมากๆทำให้คุณมาเก็บเลเวลได้ดีมากๆ เราไปดูหน้าตาฉายากันหน่อยไหมมาเราจะเปิดฉายากันให้พวกคุณได้ดูนี้ ฉายาสีแดงเห็นเปล่าราชันทะลุภพบอกเลยว่าโคตรเท่จริงๆนี่สีแดงอลังการมาก ใครเห็นก็เป็นกลัวบอกเลย คือหลายคนบอกว่า เอ้ย ฉายามันข่มคนได้ขนาดนั้นเลยข่มคนได้เยอะมากจริง ๆ อย่างน้อยของคุณนำอะไรคุณนำเนี่ยอลังการมากนี่ อย่างอันนี้ อันนี้ก็ดีเหมือนกันนี่ อันนี้ราชันทะลุภพแล้วก็อารยะทะลุภพแล้วก็มาอันสุดท้ายนี้เห็นไหมดูบวกเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็พลังภายใน แล้วก็ยังมีเพิ่ม damage ต่อมอน elite สามร้อย ซึ่งของอันอื่นมันไม่ค่อยดีเท่าไหร่เห็นไหมอันนี้เพิ่ม สองร้อย เอง แต่อันนี้มาถึง สามร้อย ถือว่าดีมากๆนะทุกคน เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมสำหรับคลิปในงวดนี้ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยสิ่งที่ผมแนะนำพวกคุณใช่ไหมขอแค่พวกคุณทำ quest ครบทุก quest แต่ละเดือนจะจบที่ร้านค้าเลเวลสิบพอดี ผมหวังว่าเอกสารนี้จะมีประโยชน์สำหรับผู้เล่นทั้งงบน้อยและงบกลางเนาะเอกสารของผมอะแจกฟรีสำหรับพวกคุณเลยเพียงแค่นำเครดิตของผมมาด้วยแค่นั้นเอง ใครที่ชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกด like กด subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยส่วนสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณที่เข้ามารับชมครับผมบ๊ายบายจ้าใครไม่เข้าใจตรงไหนหรืองงตรงไหนเข้ามาคอมเมนต์สอบถามได้เลย หรือจะทัก Facebook ผมมาก็ได้ ไม่ว่าจะเป็นชาวต่างชาติก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้หรือจะเสียดายตรงที่ตัวผมเองไม่เก่งภาษาอังกฤษมาก แต่มีคนเล่นโยกังของเซิร์ฟต่างชาติเหมือนกัน รู้สึกทางเกมค่ายมันอะไปเปิดในต่างประเทศทั้งสิงคโปร์เวียดนามตอนนี้ไปเปิดเยอะมากเลย ก็เลยมีผู้เล่นต่างชาติเนี่ยมาค่อนข้างเยอะมากทุกคน